สิ่งหนึ่งที่ดูจะอยู่คู่กับ Windows มาเสมอ ก็คือเกมคลาสสิกและเกมใหม่ๆ ที่มีการพัฒนาเพิ่มเติมมาจาก Windows Vista เช่น หมากรุก Chess Titan Mahjong Titan และ Pebble Place แต่ด้วยเหตุผลบางประการทำให้ Microsoft ตัดสินใจหยุดใส่เกมเหล่านี้มาใน Windows แล้วเปิดให้ใช้การโหลดเกมจาก Store แทน สำหรับแฟนๆ ตัวยงก็สามารถที่จะนำเกมเหล่านั้น กลับมาเล่นได้เหมือนเดิม ด้วยวิธีการง่ายๆ ขั้นแรกให้ดาวน์โหลดเกมตามลิงก์ที่ให้มาด้านล่างวิดีโอนี้ ในชื่อว่า Windows 7 Game Archive จากนั้นให้ unpack หรือแตกไฟล์ออกมา ซึ่งจะได้ไฟล์ win7 game for win 10 setup.exe ให้ติดตั้งไปตามขั้นตอนอัตโนมัติ และเลือกเกมที่ต้องการจะเล่น เพียงเท่านี้ก็จะได้เกม Windows สุดคลาสสิก กลับมาให้ได้เล่นกันเหมือนเดิมแล้ว
อย่าลืมกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงาน และตัวผมแอดมินบิ๊กนะครับ ใครอยากอ่านบทความก็ตรงนี้ได้เลยจิ้มเลยนะครับ ส่วนฉบับมือถือก็ไปอ่านกันได้ด้านบนตรงเครื่องหมายตกใจเลย และที่สำคัญเนี่ยอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานกันด้วย เดี๋ยวจะมีอะไรใหม่ๆมารีวิวให้เพื่อนๆได้ชมกันอีก สวัสดีครับ บ๊ายบาย